โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแพลตฟอร์มลงทุนระยะยาวนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ สาเหตุที่แพลตฟอร์มตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มลงทุนกำไรระยะยาว เพราะว่ามันเปิดมาค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือนละนะครับ แล้วก็ผมเคยทำคลิปไปเมื่อนานมาแล้ว ณ ปัจจุบันนะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีเหรียญเป็นของตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เล่นพวกคริปโตนะครับ มีกระเป๋าคริปโตนะครับ สนใจอยากจะเอาเหรียญนะครับมาฝากปันผลเพื่อทำกำไรก็สามารถลองเอามาลงกับตัวนี้ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยปันผลเนี่ยก็ขั้นต่ำ1วันก็มีนะครับ เราเอาเหรียญมาฝากไว้1วันนะครับ เราก็สามารถที่จะถอนคืนกลับไปได้นะครับ ตรงนี้ใครที่สนใจสามารถ สมัครสมาชิกกันเข้ามาก่อนได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของวิธีการทำเงินจากแอปนี้เนี่ยก็แนะนำให้เพื่อนๆรับชมคลิปให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ให้อย่างละเอียดเลยนะครับ ซึ่งลิงก์สมัครผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ลองสมัครเข้ามาดูนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของหน้าเว็บของทาง แอป Trustword ตัวนี้กันก่อนนะครับ โอเคสำหรับแอป Trustword ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเขามีเหรียญเป็นของตัวเองแล้วนะ ก็คือเหรียญ TVS นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อได้บน Pancake Swap นะครับ นี่เราสามารถลอง เข้าไปใน Pancake Swap ได้นะครับผมก็จะกดเข้ามาแบบนี้นะ ก็หลังจากที่กดเข้ามานะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับทำการ Connect Wallet นะครับ ที่เป็นกระเป๋า MetaMask นะครับ นี่เห็นปะมันจะมีกระเป๋าให้ Connect อยู่นะครับผม ผมก็จะเข้ามาที่แอป MetaMask ของผมนะครับ เป็นแอปในมือถือนะ ก็มีทั้งบนคอมแล้วก็มือถือนะครับสำหรับ MetaMask ก็ให้เพื่อนนะครับเข้ามาใน MetaMask แบบนี้เนาะหลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ Pancake Swap นะครับ นี่เห็นปะเข้ามาที่ Pancake Swap เนาะแล้วก็ไปที่ Trade ตรงนี้นะครับ Trade ด้านล่างซ้าย มาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ ย้อนกลับไปนะ ย้อนกลับไปก่อน มันจะมีคำว่าโทเค็นตรงนี้นะ กดเข้ามาปึ๊บ เราก็ไป Copy ในส่วนของ Token Contract ตรงนี้ นะครับ แล้วก็กลับมาที่ Pancake Swap นะครับ เราก็จะกดไปที่ตรงนี้นะ ปึ๊บแล้วเราก็เอามาวางนะครับ เอามาวางในนี้ แบบนี้เลย นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นเหรียญ TVS นะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะลองดูได้นะว่าตอนนี้เหรียญ TVS 1 เหรียญนะครับมี มูลค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนี่ก็ประมาณ 0.0094 นะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ อย่างเมื่อวัน 2 วันก่อนเนี่ยยังแค่ 0.007 008 เองนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ connect กระเป๋า MetaMask แล้วก็ swap แลกเปลี่ยนได้นะครับโอเคย้อนกลับมาที่ตัวเว็บไซต์นะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะลองมาลงทุนให้เพื่อนๆดูด้วยนะก็ ตอนเนี้ยผมฝากเข้ามานะครับผมฝากเข้ามาเป็นเหรียญ TRX นะผมก็จะกดไปที่หมวด DeFi Product นะครับนี่แล้วก็ในส่วนของ Cryptocurrency ที่เราจะเอามาฝากทำกำไรเนี่ยสามารถฝากได้ 3 เหรียญนะจะมี USDT TRX แล้วก็ TVS นะครับตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็น TRX เนาะผมฝากเข้ามาประมาณ 40 TRX นะครับ ในส่วนของการปันผลเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกอยู่ 3 แพ็กเกจนะจะเป็น 1 วัน 10 วัน แล้วก็ 20 วัน ถ้าใครแบบกลัวเว็บมันจะปิดกลัวเว็บมันจะบินก็แนะนำเลือกเป็น 1 วันนะครับก็คือเราฝากวันนี้พอครบ 24 ชั่วโมงเราก็สามารถถอนคืนได้แต่ถ้าใครที่แบบ มั่นใจว่าเว็บอยู่ยาวก็สามารถลงเป็น 10 วันหรือ 20 วันได้นะครับปันผลมันจะต่างกันนะครับอย่าง1 วันถ้าเกิดเราลง 100 เนี่ย เราจะได้รับนะครับกลับคืนมา 1 TRX นะกำไรร้อยละ 1 ก็คือ 1% นั่นแหละแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เขาแจกโบนัสคือแจกเหรียญ TVS ด้วยนะครับแจกเพิ่ม ถ้าใครที่ลงทุนเนาะก็จะแจกเพิ่ม 2 เหรียญแบบนี้ยิ่งลงเยอะยิ่งได้เยอะ นะครับแต่ถ้าเป็นแบบ 10 วันนะครับ10 วันได้ ร้อยละ 15 นะครับ ร้อยละ 15 ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเป็น 20 วันก็ร้อยละ 40อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเนาะก็ใครรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่ามันจะมีจำกัดอยู่นะว่าแต่ละอันเนี่ยมันขั้นต่ำในการลงเท่าไหร่นะครับอย่างเนี้ยผมฝากมาแค่ 40 TRX เนาะผมก็ลงได้แค่แรกนะผมจะกด max ไปเลยก็คือผมจะได้ปันผลกลับคืนมา 0.4 TRX แล้วก็โบนัส TVS นิดหน่อยนะครับอันนี้มาลองลงทุนให้เพื่อนดูนะก็อาจจะไม่ได้ ลงทุนอะไรเยอะนะครับนี่เราก็จะใส่ รหัสผ่านนะครับที่ใช้ในการถอนเงินนะครับโอเคผมก็ฝากไปเป็นที่เรียบร้อยละ ก็หลังจากที่เราฝากไปเนาะมันก็จะมาอยู่ในหมวดตรงนี้นะครับก็คือหมวด Order เนาะก็สำหรับหมวด Order เนี่ยก็จะขึ้นละนะครับเราฝากไป 40 Contract สัญญา 1 วันนะครับก็รอครบ 1 วันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมากดถอนนะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่เนาะเขามี แจกฟรี 5 เหรียญ TRX ด้วยนะ ตรงนี้ก็ถอนได้ฟรีไม่ต้องลงทุนเลย 5 เหรียญ TRX ก็ประมาณ 20 กว่าบาทนะสำหรับสายฟรีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะลองถอนกันดูได้นะสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่สนใจเนาะก็สามารถกดไปที่ Deposit นะครับ แล้วก็เลือกสกุลเงินที่เราจะฝากเข้ามานะ อย่างเช่นผมจะฝาก TRX เนาะผมก็ Copy ตัวกระเป๋าตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางในกระเป๋าคริปโตของผมนะครับ ซึ่งขั้นต่ำในการ Deposit ก็ดูดีๆด้วยนะ ขั้นต่ำ 15 TRX ในส่วนของ USDT ก็ มีในส่วนของขั้นต่ำอยู่ที่ 1 เหรียญประมาณนี้นะครับ แล้วก็การถอนนะครับ การถอนก็จะมีขั้นต่ำด้วยนะ อย่าง TRX ก็จะ 5 TRX นะครับ ก็เดี๋ยวพอครบ 1 วันเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปถอนให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีการหักเปอร์เซ็นต์ในการถอน 2% ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาถอนกันได้นะ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่ ติดขัดปัญหาตรงไหนสามารถเข้าไปจอยกลุ่ม Telegram ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ติดต่อพูดคุยกับทางแอดมินเขาได้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์ลงทุนปันผลระยะยาวเว็บนี้ ใครที่สนใจลองสมัครเข้ามาศึกษารายละเอียดได้จากคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ